สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาหาเลาะเก็บบักม่วงครับ ลมแฮง มากับสุเรสองคนครับ สวัสดียามมื้อแลงพี่น้อง โอ้ย ทักทายกัน มื้อนี้บ่ได้คลิปเลยพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปพี่น้องเบิ่ง ยากนำงาน ยากนำงานศพแม่ใหญ่บ้านอันนั้นนะครับ ไปซอยงานศพเพิ่น หัวแต่มาหัวแต่แล้ว มาเก็บบักม่วงนำกันพี่น้องครับ ลมบักแฮง ฝนตก ออกมาทางพี้ เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้ออกมา โอ้ หล่นหลายอยู่ตัวนี้ มาพี่น้อง มาเลาะเก็บบักม่วงนำกันครับ เอาหน่วยดิบตัวนี้ เก็บบักม่วงครับพี่น้อง เก็บบักม่วง รำลึกถึงตอนอดีต ตอนเป็นเด็กน้อย ลมฝนมาหาเลาะเก็บบักม่วงนะครับพี่น้องครับ โอ้โห คลิปนี้พาพี่น้องเก็บบักม่วง มันมีบักม่วงน้อยยัดโบกนำ ใช่ล่ะ ต้นเทิงพุ้นแหล้วบักม่วงยัดโบก ลมมาย่านบ่ทันคน ฟ้าวแล่นออกมาก่อนพี่น้องครับ แต่ปานนั้นก็ยังบ่ทัน <laughs> เขามาก่อน ไปเก็บตัวนั้นปะ เก็บบักม่วงยัดโบกปะ บักม่วงอัน ยังก่อน บักม่วงแก้มแดง บักม่วง ไปเก็บบักม่วงยัดโบกของเฮา อีกต้นหนึ่งพี่น้องอยู่ทางพุ้น ท่านเขาบ่ฮู้ เขาไปเก็บก่อนแล้วว่าจัก ลมแฮงๆ พี่น้องเอ้ย ตกยามมื้อแลงลมแรงเหลือเกิน โอ้ย บักม่วงยัดโบกหน่อยตัวนี้ คือเป็นตาหวานแท้แนวนี่ แต่ว่าซ้ำวะ โอ้ย โอ้ มันหลายมื้อแล้วสุเร หลายมื้อแล้วเด้นี่ นี่แหละมันหวาน คันตกใหม่ๆ มันสิส้ม คันแนวนี่เป็นตาหวานอยู่นี่ แต่มันซ้ำวะ บ่คือเนาะ พุ้นไปต้นเทิงพุ้นไป เป็นตาหลายอยู่ ไป ไป เคลื่อน เคลื่อน พุ้นไปต้นเทิงพุ้น เอ้า ฝนมาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ได้บักม่วงสี่ห้าหน่วย ไป ไป ฝนมาแล้ว ไปเก็บต้นนั้นดีกว่าพี่น้อง ไป ไปต่อ ไปต่อ ฝนมาแล้ว หาเก็บบักม่วงครับพี่น้องครับ จารย์หลอยกับสุเรมื้อนี้เลาะหาเก็บบักม่วงกัน กลางโคกกลางป่าพี่น้อง ไฮ่มัน เขาเจ้า ปลูกมันแล้ว ก็สิมีต้นบักม่วง เม็ดใหญ่ตัวนี้ โอ้ย ว่าแม่นสิบ่ทัน บ่ทันอีหลีน่ะ โอ้ย มาเอาก่อนกันละตัวนี้ ลมบักแฮงหนึ่งว่าหั่น ข้อยว่ามันก่อนทันออกมา ปู๊ เต็มกะต่าแล้วทางนี้ คือโพดแท้
ออกมาก็พอดีลม
ปื๊ดโธ่ กระสอบก็แม่นบ่นั่น
แม่น
ปุ้ย มาโพดแท้ พุ้นน่ะ เทิงสอบเทิงต่า แสดงว่าข่อยมาช้ากว่าเจ้าตัวซั่น
อันนั้นเด้ อันต้นยายวันนา ไอ้แดง
นี่ครับ
ต้นยายวันนา
ใส่ต้นใด
นั่นอยู่หน้าแล้วน่ะ
โอ้ เลาะลงไปทางนี้บ่
เออ
โอ้ย
หน้าแล้วน่ะ
ไปบ่สุเลเฮาเบิดแล้วเด้ อยู่นี่เขาบ่เอาเบิดก่อนเลย
เอาไปไปไป
โอ้ คนหลายหนึ่งตัวนี่ เด็ก โอ้ เด็กน้อยบ่ได้มาเอาก่อนเฮาซะแล้ว บ่
ได้ไว้ที่หาหน่วย
ไปไป เอาคือว่าของยายวันนาอยู่ไส
นี่เขาก็
ตัวนี้เฮาก็แล่นกายนี่ว่าเห็นบ่น่ะ บอยกับเมียมันไปเอาแล้วว่าหั่น ฝนคือมาละบาดนี้ <laughs> หลบใต้ต้นมะม่วงก่อนพี่น้อง อู้ มะม่วงหยังมาคือหน่วยงามแท้นี่ ป๊าด หน่วยบักใหญ่หนึ่ง อุ้ย สวยงามเลย ต้นน่ะเด้ บ่มีหมากบ่ เอา ฝนตกพี่น้องเอ้ย หาหลบใต้ต้นมะม่วงนี่ละ หน่วยนั่นเด้ โอ้ มะม่วง มะม่วง อิหยังจะเหลืองเออเฮ้ยเฮียอยู่นี่ แม่นตัวว่านี่ มะม่วงตัวนี้ นี่เด้ นี่เด้ ฝั่งนี้มันเน่าบ่ได้อะ สะพอเขาบ่เอา หน่วยนี่เด้ซั่น โอ้ หน่วยนี่ก็เน่า โอ้ ต้นนั้นก็มะม่วงน้อย หลบฝนจักคราวพี่น้องเอ้ย โอ้ย ได้หน่วยเดียว นั่นเด้ต้นหนึ่ง เดี๋ยวย่างเบิ่งต้นนั้นก่อนพี่น้อง เอาเด้อ เจ้าถ่ายอยู่นี่เด้อ ข้อยสิเบิ่งต้นนั้นเด้อ ถ่ายอยู่นี่ละ เดี๋ยวข้อยเบิ่งต้นนั้นก่อนพี่น้อง พุ้น ต้นพุ้น เป็นไดเนาะต้นนี้เนาะ โอ้ย ฝนก็ดี โอ้ คือบ่มีจักหน่วย เขาเก็บเบิดละบ่ ซุมมาก่อนเก็บเบิดแล้วพี่น้องเอ๋ย ไม่มีจักหมากเลยสุเล่เอ๋ย รอหาเก็บบักม่วงพี่น้อง ไม่มีจักหน่วยเลย อันนี้ก็เป็นสวนยางแล้ว บ่มีสุเล่ บ่มี บ่มีจักหน่วยเลย โอ้ย ฝนสิตกว่าลมแฮงพี่น้อง คนก็เลยออกมาหลาย พากันมาหาบักม่วงสนั่นเลย จาลอยก็มากับสุเล่ บ่ทันเขาซ้ำ <laughs> เขามาเอาก่อนพี่น้องเอ๋ย คิดพ้ออดีตแต่เป็นเด็กน้อย พากันเลาะหาบักม่วงยามลมมาฝนตกจังซี่ล่ะพี่น้อง แต่กี้ก็ดี ซุมื้อนี้ก็ยังคือเก่านะครับ ยังเป็นรูปแบบเก่าๆอยู่ เนี่ยมาหาเลาะเบิ่งต้นบักม่วงนำไฮ่มันคนจังซี่นะครับ พู้นต้นหนึ่งสุเรกำลังไปอยู่พู้น แล้วเบิ่งต้นพู้นพี่น้อง ฝนรินเด้อเดี๋ยวนี้ ทั้งนี้แดดทั้งนี้ฝนริน โอ้ย พู้นอยู่เทิงพู้น <laughs> โอ้ย เอา พอได้กินกับข้าว มันสุกแดงๆนะ มันหวานนี่เด้อพี่น้องเอ้ย พอได้กินกับข้าวแลง หลังอาหาร ไปได้ต้นนั้นมีอยู่บ่ โอ้ย ได้บักม่วงกินส้มต้นนั้น <laughs> ได้เป็นพวงบักม่วงกินส้ม เดี๋ยวรถไปพุ้นละ ถ่ายพุ้นละ เดี๋ยวรถไป เอามา มา <laughs> ให้มาเก็บบักม่วงสุก บ่ได้บักม่วงดิบ เอาไปกินส้มติ
กินแจ่ว
โอ้ เอา ซั่นน่ะ ไปกินส้มพี่น้องบัดนี้ เอา บักม่วงเหิมตัวนี้ โอ้ย มันสิสุกแล้วนี่ มันเหิม โอ้ มันแมงตัวนี้ นี่บักม่วงเหิม ไป กลับ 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 ซั่นน่ะ บ่คือแล้วล่ะพี่น้อง ค่ำแล้ว เขาเจ้ามาเอาก่อน เบิดเลย ไป ไปแวะเถียงเสี่ยอันเพิ่น เล่นนำเพิ่นจักคราวกับเมือเฮา มาสุเรจอดดู จอดดู โอ้ย เห็นบักม่วงสุกบักหลายหน่วยหนึ่ง โอ้ย ไปเก็บก่อนเด้อ เฮ้ย นี่ล่ะบักม่วงกินกับข้าวข่อยอะ ขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้องบัดนี้ โอ้ย เหลืองเหือเลย นี่ หอมหวาน นี่ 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 หน่วยหนึ่ง โอ้ย ว่าไหนบ่แม่น นี่เด้ นี่เด้ เหลืองเออเฮ้อเลย สองหน่วย คือเป็นจังซี่ นี่เด้ หน่วยหนึ่ง กูน่ะ สามหน่วยมันตัวไหนบักม่วง เสร็จแล้วก็กู อ้าว ขึ้นมาเด็ดเอาอยู่ <laughs> เอาละ บักม่วงดิบนั่น โอ้ เขาเจ้าไถอยู่ ตืดๆอยู่ หมอนี่มักบักม่วงดิบเว้ยหมอนี่ ไปกินส้มบ่ <laughs> ไป เนี่ยมาเห็นเหลืองเออเหืออยู่ โอ้ บรรยากาศลมวีวี โอ้ หญ้างัวอันเสี่ยอันมันคือโพดแต่ว่า นี่เข้าทางนี่ก็ได้ เฮาไปหาเถียงมัน เอางัวเข้าคอกแล้วบ่ แวะเล่นนำเสี่ยอันก่อนพี่น้อง ปื๊ด ฟาร์มงัวแหม หญ้าบ่ได้เขียวงบอยู่นี่ ปลูกหญ้าเนาะ หญ้าหวาน หญ้าหวานอิสราเอล ฟาร์มงัวเพิ่นคือแน่นอนแต่ว่า ที่มันหลายแท้ ที่ของเสี่ยอันนี่เนาะ โอ้ พนักงานต้อนรับแล้ว โอ้ แล้วมื้ออื่นว่าสิมากินปลาอยู่หนองนี่พี่น้องครับ มื้ออื่น สวัสดี เอางัวเข้าคอกแล้วบ่ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว โอ้ย พู้นน่ะ บักม่วง หาบักม่วงสุกได้บักม่วงดิบ โอ้ย ทับบักม่วงสุกไปเบิดแล้วเนาะ บักม่วงดิบเจ้านี่ กินส้ม หาบักม่วงสุกบ่ได้บักม่วงดิบ อุ้ย มาลมแฮงแท้บัดนี้ ลมจั่งใด๋มากระดอกกระเดี้ยแท้ เอาไว้กินส้มเด้อนี่ แซ่บบ่จัก หาบักม่วงสุกบ่ได้บักม่วงดิบ เอางัวเข้าคอกแล้วบ่ โอ้ เสี่ยอัน เพิ่นเอางัวเข้าคอกแล้วตัวไหน มื้ออื่นมากินปลาเนาะ มื้ออื่นเนาะ โอเคเลย มื้ออื่นเฮามากินปลา โอ้น่ะ หม่องเพิ่นอยู่นั่น แน่นอนแต่ว่า มีเตาแก๊สน้อยพร้อม โอ้ย ต้มกาแฟพอดีแล้วเนาะ มาม่าพุ่น เดี๋ยวๆ มื้อแลงเขาสิลงมาหากุดจี่อยู่มื้อแลง
ที่สี่ขนาดที่สี่ไปทางไหน
โอ้ เอางัวเข้าคอกพุ่นเลยตัวนี้ เดี๋ยวมื้อแลงก่อน มื้อแลงเขาสิมาหาจุดจี่นำเด้อ มื้อแลงเด้อ คันฝนบ่ตก โอเค โอเคเลย อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้หาบักม่วงกับสุริ มาแวะเถียงของเสี่ยอันเพิ่นนะครับ มื้อนี้เพิ่นอยู่กับอ้ายเพิ่นสองคน เดี๋ยวมื้ออื่นว่าสิพากันมากินปลาว่าซั่น มื้ออื่นว่า จานน้องเรามากินปลาว่าซั่น มื้ออื่นเนาะเฮา
กินปลา
ลุยลุยลุย โอ้ย กินปลาครับพี่น้อง มื้ออื่นว่าซั่นว่า พอดีละ กินปลาเฮาต้องนั่งกินข้างหนองเลย ดังไฟเลยข้อยว่า แจ่มเลย
ใบกอกกำลังงามนะ เห็น
นี่ ใบกอกงาม โอ้ ไปเก็บบักม่วงมาว่างั้น
ปลาก็บ่เท่าไหร่ดอก เห็นใบกอกงาม
โอ้ ไปเก็บบักม่วงสุก บ่ได้บักม่วงดิบ ไปบ่ทันเขา เขาแล่นกันสนั่นสะเนือง เจ้าของว่าแต่ไป เอาสิ มื้อแลงคันฝนบ่ตกก็สิมาออกมาขุดอันจุดจี่นำเด้อ เดี๋ยวมื้อแลงก่อนพี่น้อง ค่ำพุ้นละ สิตะเว็นตกดินแล้วพุ้นละ จักทุ่ม 2 ทุ่มสิออกมาขุดจุดจี่นำเพิ่นนะครับ ออกมาเล่นอยู่ฟาร์มงัวพี้ละ ตลอดปลอดโปร่งดี เสียบแล้วบ่ บักแต๊ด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 นะบ่ โอ้ อันตรายเด้นี่ เออ เดี๋ยวมาก่อนสิฮ้องใส่ดอก เออ เออ ดอก โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ยามแลงยามค่ำนะครับ บรรยากาศสบายสบายสไตล์บ้านเฮานะครับ อีสานบ้านเฮาครับ ตกคราวแลงมา มื้อนี้ไปได้คลิปหาบักม่วงสุก ผัดได้บักม่วงดิบ ลมฝนมาก็เลยเลาะออกหาบักม่วง บ่คิดว่าคนสิหลายปานนี้ แต่ว่าก็หลายพี่น้องเอ้ย เอ้า คลิปนี้โอเคพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ ติดตามคือเก่าคือเดิมพี่น้องครับ สวัสดีครับ